เชิญค่ะคุณ พี่หมี พี่หมี พี่หมีหายไปไหนมาทำไมถึงเพิ่งมาหนึ่งรอตั้งนาน
พี่มีเรื่องสารภาพ คือเรื่องคืนนั้นน่ะ หนึ่งอย่าไปเมาแบบนี้กับใครอีกรู้ไหมมันอันตรายนะ
พี่หมีเป็นห่วงหนึ่ง
เปล่าพี่เป็นห่วงคนที่อยู่กับหนึ่ง
พี่หมี
เนี่ยแหละคืนนั้นพี่ก็เลยไม่ได้ให้หนึ่งกินยาคุมอ่ะเพราะเราไม่ได้มีอะไรกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่ง คือพี่หมีเป็นเกย์ครับ อ้าวพอได้พูดแล้วมันก็โล่งเหมือนกันนะ
พี่หมี หนึ่งเป็น pansexual
Pansexual เดี๋ยวนะเอ่อ pansexual หมายความว่าคือคบกับเพศไหนก็ได้โดยที่ไม่สนว่าเขาเป็นเพศอะไรเหรอ
ค่ะ หนึ่งลองคบมาเกือบทุกเพศแล้วนะ หนึ่งเองก็ยังไม่เคยได้ลองพูดออกมาชัดๆสักครั้งเหมือนกันน่ะ หนึ่งถึงไม่ติดที่พี่หมีเป็นแบบนี้ เพราะหนึ่งรักที่พี่หมีเป็นพี่หมี ไม่ใช่เพราะว่าพี่หมีเป็นผู้ชายคนหนึ่ง อืม หนึ่งดีใจนะคะ ที่สุดท้ายอ่ะพี่หมีก็ทำตามสัญญา
อืม งั้นเราจะอยู่ข้างๆกันแบบนี้เนาะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ
พี่ขอโทษหนึ่งนะ ที่มาหาช้า แต่ก็ต้องขอบคุณวินเขาแหละ ไม่งั้นพี่ก็คงไม่กล้ามาหาหนึ่งอ่ะ
วิน
อืม วิน
จะเกลียดผมก็ได้นะแต่ผมได้อธิบายก่อน นะครับ เรื่องที่เกิดขึ้น มันเป็นเพราะผม หนึ่งไม่ได้รู้เรื่องสิ่งที่ผมทำเลย ผมผิดเอง ผมขอโทษ
เราก็ผิดด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ หมีโกหกหนึ่ง วินก็โกหกหมี แล้วเราสองคนก็โกหกหนึ่ง แล้วตอนนี้หนึ่งเป็นไงบ้างครับ
หนึ่งเขาก็ทำตัวเป็นปกติ แต่ผมรู้ ว่าหนึ่งยังคิดถึงหมีอยู่ ผมก็ทำได้แค่ เป็นตัวแทน แต่มันคงจะดีกว่า ถ้าตัวจริงกลับมา ผมขอตัวแล้วครับ
เดี๋ยวครับ ตกลงวินรักหนึ่งจริงๆใช่ไหมครับ
มาแล้วครับ นี่
ขอบคุณนะวิน
ทำไมวันนี้มาแปลกจัง มีอะไรหรือเปล่า
เปล่า แค่รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่โชคดีอ่ะ
วินก็อยากเป็นผู้ชายที่โชคดีบ้างเหมือนกัน
หนึ่งมีเรื่องที่ต้องบอกวินอะ
อืม บอกมาเลย
หนึ่งเคยมีแฟนเป็นผู้หญิง
อืม
เป็นทอมเป็นเกย์แล้วก็
เออ วินรู้แล้วล่ะ แต่นั้นมันก็นานมาแล้วเนี่ยเนาะตอนนั้นหนึ่งอาจจะยังสับสนนะ
หนึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องบอกกันไหมอะ แต่คิดว่า วินน่าจะรู้ไว้ก่อนน่าจะดีกว่า
เรื่องอะไรเหรอ
หนึ่งเป็น Pansexual